กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมื้อนี้ ได้อาหารอีสานบ้านเฮา น้ำพริกปลาทู ตำเอง ถั่วพู หมักแตง ไผ่หวานต้ม มะเขือเปราะ มีทั้งสีขาวสีม่วง ไล่ๆก็มีพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียว พี่น้องมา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  มื้อนี้เอาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งรสพี่น้องเอาแบบบ้านๆเลยมื้อนี้ น้ำพริกถ้วยเดียว จบ ผักหลายๆแซ่บๆพี่น้อง น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทูแต่ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาร้า <coughs> แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ เอาก่อนอื่นก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเป็นเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมคลิปมาพี่น้องมา บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว มามามาพี่น้อง มากินข้าวกับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกถ้วยเดียวถ้วยเก่า ของแซ่บ คนๆคุยเอาเลยพี่น้องเนี่ย อืม น้ำไม่หวาน มักแตงน้อย อืม มะเขืออ่อนๆผม <coughs> จบพูด อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย หมดคำสิบอกพี่น้องแซ่บ บอกได้คำเดียวว่า แซ่บอีหลี อืม เกือบบอก น้ำพริกปลาทูต้องผัก หลายๆผักสดพี่น้องโอ้ยพี่ นี่แหละ บ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮาก็คือบ้านเฮานี่แหละเนี่ย บ้านเฮากินจังซี่แหละ บ้านข่อยกินแบบจังซี่ บ้านเจ้ามีบ่ ผักสดๆอ่อนๆมันเลยแซ่บพี่น้อง เกลือม่วง อืมอืมกรอบครับหวาน ข้างนอกลมแห้งพี่น้องหนาว คืนฝนตก โอ้โดนๆกินแซ่บพี่น้อง น้ำพริกปลาทู มะเขือเปราะนี่ก็หวานพี่น้อง มันอ่อน มันสดทีนี่โอ้ย เนื้อคักเนาะสดพูด นี่ก็สมซื้อน้องไม้หวานน้องไม้ไผ่หวานอีก อืม ย้อนแซ่บกัดปากของเดียวพี่น้อง ดึงหูก็ไปอยากออกเด้พี่น้องเนี่ย หมูมาดึงหูออกไว้เอ้ยอย่ามาหยอกคุณแล้ว <laughs> กำลังแซ่บ เฮ็ดคนๆสิมันยังได้ตุ้ยเอาคุยเอาเลย แซ่บ เกลือก็หวานอยู่ที่ห้อง หมดเขาเครื่องกระติบเลยพี่น้อง แซ่บ พอเลยพี่น้อง แซ่บคักอิ่ม อุ้ย อิ่มเอเลียพี่น้องแซ่บคัก ลุนๆได้กินแบบนี้โอ้ถือคอคักถือปากคักอาหารแบบเนี้ย มันต้องแบบนี้พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาน้ำพริกปลาทูเนี่ย ผักต้มผักสดผักลวกก็ว่าไปพี่น้อง ผมได้หน่อไม้ต้ม พวกนี้เป็น ผัก พวกไอ้ผักสดมะเขือเปราะ หลายสีมะเขือเปราะมีแต่อ่อนๆแซ่บๆหวานๆกรอบๆโอ้ยคักขนาดไปพี่น้อง หมดเท่านี้ คันผู้ใดว่าบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาลนะครับพี่น้อง เอาจะได้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไป เราขอบบุญของผู้ไรพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เราขอบคุณหลายๆที่เข้ามา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเพื่อเขาพี่น้อง จะได้ก็ได้ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์จะมาไก่ความไข่จะมาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ เอาสำหรับนี่ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนน้อง แก่นกินชม Channel จากลาก่อนน้องบ๊ายบายสวัสดีครับ